วันนี้ผมจะมาเปิดรายได้ร้านมินิมาร์ทที่อยู่บ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ยว่าเดือนเดือนหนึ่งเขามีรายได้ต่อเดือนกี่บาท ตกเป็นวันละกี่บาท และกลายเป็นกำไรจริงๆ กี่บาท และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน DowDen มินิมาร์ทซึ่งเป็นร้านของครอบครัวของผมเอง ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัว และเป็นอาชีพที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่ยังเด็ก และแต่ก่อนที่เปิดร้านใหม่ๆ ร้านก็ไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนี้ สินค้าก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ และราคาสินค้าในร้านก็ไม่ได้เฟอร์เวอร์วังอลังการเหมือนปัจจุบันนี้ โอเคกลับเข้าเรื่อง เรามาดูยอดขายของเดือนตุลาของเดือนที่แล้วดีกว่าว่าจะขายได้ เท่าไหร่ และยอดขายของเดือนตุลาอยู่ที่ 414,890 บาท นั่นเอง และยอดขาย 400,000 ของเดือนตุลาจะตกเป็นกำไรอยู่ที่ 54,000 กว่าบาทนั่นเอง ถ้าหาร 31 วันของเดือนตุลาก็จะตกอยู่ที่วันละ 1,700 กว่าบาทนั่นแหละ สังเกตได้ว่าช่วงในท้ายเดือนยอดขายก็อาจจะน้อยลงแล้ว จะเป็นหนักอยู่ที่ช่วงวันแรกๆ คือวันที่ 1 ก็คือขายได้ กำไรถึง 6,000 บาทเลยทีเดียว แล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงมาตามลำดับตามกลางเดือนไป จน ขึ้นเดือนใหม่ถึงจะมียอดขายกลับมาฟูเนื่องจากคนมารูดบัตรเยอะนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าตัวเลขที่เห็นอาจจะไม่ถูกต้องเป๊ะๆ 100% แต่ก็พอเห็นภาพรวมของกิจการร้านมินิมาร์ทของผมได้เลยทีเดียว และก็ยังมีค่าใช้จ่ายแน่ๆที่ต้องจ่ายก็คือค่าไฟอีกเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท ไม่มีค่าพนักงานเพราะว่าเราทำกันเองในครอบครัว 3 คนแม่พี่แล้วก็ผม และร้าน DowDen มินิมาร์ทก็เปิดมาเกือบจะ10 ปีแล้ว ผมก็มองว่าเป็นธุรกิจครอบครัวที่ค่อนข้างมั่นคง ได้ทำงานในบ้านของตัวเอง และเป็นอาชีพที่ทำให้ครอบครัวของผมมีกินมีใช้เลยล่ะ และสำหรับใครที่มีคำถามหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับร้านมินิมาร์ทบ้านนอกที่ขายได้กำไรวันละ 1,700 กว่าบาทเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม